ค่ะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ เป็นพุ่มสีสวยค่ะ ใบใหญ่ด้วยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเป็นพุ่มใหญ่ค่ะ สวยมากเลยนี่ค่ะ เขากำลังแทงหลอดนะคะ เขาเป็นดอกแม่ปานก็จะไม่เอาเขาไว้นะคะ แม่ปานก็จะเด็ดทิ้งทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ถ้าเราไว้ดอกเขาใบเขาจะเล็กนะคะเพื่อนๆแม่ปานก็เลยต้อง จำเป็นต้องเด็ดออกนะคะ ไม่เอาดอกเขาไว้ค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ กระถางนี้ยิ่งพุ่มใหญ่เลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสวยลายชัดเจนนะคะ เขียวเข้มค่ะ เขาจะมี สองต้นในกระถางเดียวกันนะคะ ติดกันแม่ปานก็เลยไม่แยกเขานะคะ กอใหญ่พุ่มใหญ่ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพาไปบำรุงต้นแก้วสารพัดนึกของเรานะคะ ก็จะเป็นตัวเมียค่ะวันนี้แม่ปานก็จะบำรุงให้เขาใบใหญ่สีสวยนะคะ ลายชัดเจนค่ะ สูตร ปุ๋ยก็ไม่ยุ่งยากนะคะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำนะคะ ว่าทำแบบไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ ค่ะอุปกรณ์ของเราก็จะมี3อย่างนี้นะคะเพื่อนๆ น้ำซาวข้าวค่ะ น้ำหมักเปลือกเงาะนะคะ ฮอร์โมนไข่ค่ะ3อย่างนี้นะคะ ค่ะในน้ำซาวข้าวนี้เขาก็จะมีวิตามิน B นะคะ ก็บำรุงให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่ ใบเขียวนะคะเพื่อนๆทำให้ดินร่วนซุยด้วยค่ะ น้ำซาวข้าวนะคะ แม่ปานก็จะใช้ประจำเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่ปานได้มาประมาณ3 ลิตรนะคะ ต่อมาก็จะเป็น น้ำหมักเปลือกเงาะนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ สีสวยมากเลยค่ะ สีออกแดงๆนะคะเพื่อนๆแม่ปานก็ได้หมักไว้ได้ครึ่งเดือนแล้วนะคะ15 วันค่ะค่ะน้ำหมักเปลือกเงาะสรรพคุณของเขาก็มีประโยชน์เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็ป้องกันเชื้อโรคเชื้อราในดินแล้วก็ทางใบด้วยนะคะ ใบจุดใบเหลืองใบด่างใช้ได้นะคะ น้ำหมักเปลือกเงาะค่ะ ก็ทำให้สีสวยนะคะ ป้องกันมดแมลงได้เช่นกันค่ะ น้ำหมักเปลือกเงาะนะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ ฮอร์โมนไข่นี้สรรพคุณของเขาก็เร่งดอกเร่งใบนะคะทำให้ใบสวยใบใหญ่ค่ะ ถ้าใส่กับพริกมะนาวก็แตกยอดแตกใบดีนะคะ ผลดกค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะ ค่ะแล้วเราก็มาทำส่วนผสมกันเลยนะคะ น้ำหมักเปลือกเงาะนี้แม่ปานก็จะใส่ ไป2ช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆใส่ไปเลยค่ะ ป้องกันเชื้อราในดินแล้วก็ทางใบด้วยนะคะ ใส่ไปเลย2ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อมาแม่ปานก็จะใส่ฮอร์โมนไข่นะคะ ทำให้ใบใหญ่ใบสวยค่ะ1ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆใส่ไปเลย เข้มข้นมาก แล้วเราก็มาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะเพื่อนๆคนเลย สูตรนี้ใช้ได้อาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ แก้วสารพัดนึกเขาไม่ค่อยชอบน้ำเท่าไหร่นะคะเพื่อนๆ3วันรดน้ำครั้งนะคะเขาก็อยู่ได้ค่ะ แก้วสารพัดนึกของเรา แต่เราก็ต้องหมั่นดูแลเขาสม่ำเสมอนะคะ บางทีเขาก็จะเกิดใบเหลืองใบไหม้นะคะ ตามขอบใบเขานะคะ ต้องหมั่นดูแลเขาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปรดกันเลยค่ะ เดี๋ยวแม่ปางก็จะมาบำรุงเขาเลยนะคะ ค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ใบเขาก็จะไม่มีขอบไหม้เลยนะคะ เพื่อนๆ ไม่มีขอบไหม้ขอบเหลืองเลยเห็นไหมคะ ทุกกระถางเลยค่ะ จะไม่มีขอบไหม้ขอบเหลืองเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าแม่ปานก็มาดูแลเขาสม่ำเสมอนะคะ ทุกเช้าแม่ปานจะเดินออกมา ดูเขาตลอดค่ะ ต้นไม้ของแม่ปานนะคะ ค่ะแม่ปานก็จะใช้รดเลยนะคะ รดเลยค่ะ เห็นไหมคะเขาออกลูก2แก้วเลยค่ะ นี่ค่ะ ลูกเขานะคะ ข้างนี้เช่นกันค่ะ เห็นไหมคะ ลูกดกมากเลยค่ะเพื่อนๆแก้วสารพัดนึกตัวเมียนะคะ ค่ะ แล้วเราก็มาลดเลยค่ะ ลดเลย2แก้วเลยค่ะ ฐานนี้เช่นกันนะคะ ลดเลยค่ะ มีลูกเหมือนกันเลย 2-3 แก้วแล้วก็ลดไปเลยค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มีลูกอยู่1ต้นนะคะ ค่ะ คลิปนี้แม่ปางก็ขอจบลงเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่ค่ะ ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้แม่ปางก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ